เตรียมตัวเล่นอีเวนต์มินิดาวเด่นในวันพรุ่งนี้ อีเวนต์จะเริ่มในวันที่ 20 พฤศจิกายน เวลาบ่าย 3 และจะจบในวันที่ 26 พฤศจิกายน เวลาบ่าย 3 ทหารดาวเด่นในอีเวนต์นี้ได้แก่ซูเปอร์นักระเบิดกำแพง คุณจะได้ใช้ฟรีตลอดอีเวนต์ และสามารถ boost ทหารซูเปอร์ตัวอื่นได้อีก 2 ตัว อีเวนต์นี้เราจะต้องปล้นน้ำแข็งก้อน ซึ่งหาได้จากการเก็บดาวในโหมดผู้เล่นหลายคน เมื่อได้น้ำแข็งก้อนมาแล้วก็จะปลดล็อกรางวัล รางวัลครั้งนี้เป็นการช่วยเสริมสร้างประสบการณ์การปล้นของคุณให้ดียิ่งขึ้น สายฟรีจะได้รับเค้กปราสาทแคน4ชิ้น เปิดใช้งานเวลาจะปล้นยาวๆ ได้ทองคำและน้ำม่วง 13,500,000 ได้น้ำดำ 150,000 หยด และเหรียญซูเปอร์ 550 เหรียญ นอกจากนี้คุณสามารถซื้อบัตรอีเวนต์มินิได้ ราคาน่าจะ 69 บาท เมื่อซื้อแล้วจะได้รับรางวัลฝั่งบน สายเติมจะได้รับทองคำ 9 ล้านเหรียญ น้ำดำ 150,000 หยด น้ำยาทรัพยากร 2 ขวด ได้รุนครบทั้งรุนทองคำ รุนน้ำม่วง และรุนน้ำดำ และเหรียญซูเปอร์ 1,900 เหรียญ หากคุณวางแผนจะซื้อบัตรอีเวนต์มินิ แก้วแนะนำให้ซื้อที่ Supercell Store ซื้อที่นี่จะได้ของแถมเพิ่ม แก้วใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เข้าไปซื้อได้เลยครับ ซื้อผ่านลิงก์นี้แก้วได้รับส่วนแบ่งเล็กๆ รายได้สมทบทุนซื้อลิงก์จากบ้านใหม่มาแจก ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด เมื่อคุณสะสมน้ำแข็งก้อนครบ 3,950 ก้อน คุณสามารถทำเส้นทางโบนัสได้ต่ออีก 3 ขั้น จะได้เหรียญซูเปอร์ขั้นละ 130 เหรียญ รวมทั้งสิ้น 390 เหรียญ สรุปสายฟรีจะได้เหรียญซูเปอร์ทั้งหมด 940 เหรียญ และสายเติมจะได้เหรียญซูเปอร์ทั้งหมด 2,840 เหรียญ อีเวนต์มินิดาวเด่นจะไม่มีการแจกเหรียญเพิ่มจากทีมงานครับ ของรางวัลที่ให้แลกในครั้งนี้ ก็จะเป็นของรางวัลเก่านะครับที่เคยแจกมาแล้วนะครับหรือว่าเปิดขายมาแล้ว ก็จะนำมาขายลดราคานะครับสายฟรีสามารถที่จะเลือกแลกของสะสมได้นะครับ ก็จะแลกได้ 1 ชิ้นนะครับ ก็มีให้แลกทั้งรูปปั้นคบเพลิง รูปปั้นพ่อมดของบรรณาการราชันกอบบิน แล้วก็รูปปั้นมังกรตกแต่งสวยงาม ก็จะเลือกได้ 1 ชิ้นนั่นเอง และท่านผู้ชมเป็นสายเติมนะครับสามารถที่จะเลือกฉากหรือ skin ได้ 1 skin นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีฉากอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับจะเป็นฉากภูเขาหมูป่านะครับในราคา 2,250 เหรียญซูเปอร์นะครับ ทั้งฉากและ skin ราคาจะเท่ากันนะครับ ก็ดูฉากกันเลย ฉากก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือฉากภูเขาหมูป่า ฉากนี้เป็นฉากแรกๆเลยนะครับที่เปิดขายในเกม Clash of Clans ส่วนตัวแก้วก็ชอบเหมือนกัน และฉากที่2นะครับเป็นฉากพงไพรสุดอลังการนะครับ ถ้าแก้วจำไม่ผิดนะครับมันจะเปิดขายเมื่อเปิดตัวบ้าน 14 นั่นเอง ก็เป็นฉากนี้เลย และต่อมานะครับก็จะเป็นฉากวันหิมะตกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เข้ากับคริสต์มาสปีนี้เลย ใครที่หาฉากอยู่ก็สามารถที่จะได้ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น skin ครับมี4 skin ให้คุณผู้ชมได้ทำการแลกกันนะครับ skin แรก ราชันน้ำแข็ง แกว่ามันดูทางการมากเลยนะครับมันเท่ดี ต่อไปนะครับก็จะเป็น skin ราชินีพิกเซล อันนี้ก็คงแล้วแต่คนชอบเนาะใครชอบสไตล์นี้นะครับก็น่าจะโดนใจนะครับส่วนตัวแก้วค่อนข้างเฉยๆ ต่อไปก็ผู้คุมพิกเซลนะครับมาอีกหนึ่ง skin แล้วก็สุดท้ายนะครับ skin ยอดนักรบหลวงยุคมืด แกว่า skin นี้เท่สุดยังไงผู้ชมท่านใดที่จะจัดก็สามารถที่จะเลือกจัดได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมไม่เอาของสะสมนะครับที่มันไม่ได้ช่วยอัปเกรดหมู่บ้านนะครับก็มาเลือกรูนทองคำได้นะครับเมื่อก่อนแก้วเคยแนะนำนะครับว่ารูนทองคำนะครับไม่แนะนำให้ซื้อนะครับแต่ว่าพี่ๆบางท่านนะครับอาจจะเห็นว่ารูนทองคำนะครับช่วยทำการประหยัดเวลาฟาร์มไปได้นะครับก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับถ้าต้องการแต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชมที่ปล้นประจำอยู่แล้วเนี่ยแก้วไม่แนะนำให้ซื้อนะ แล้วก็มีไอเทมเม็ดมูลครับเป็นน้ำยาสเปกรซุปเปอร์น้ำยาแหวนกำแพงผู้แห่งสิ่งกีดขวางน้ำยาวิจัยนะครับพวกนี้ผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับถ้าผู้ชมต้องการเอาไปใช้เนาะ แล้วก็มีทรัพยากรที่ใช้ได้นะครับก็จะเป็นน้ำม่วงทองคำและน้ำดำนะครับที่สามารถเอาไปทำการช่วยเติมคลังได้นะครับแต่แก้มองว่าเอาไว้ซื้อตอนเหลือเศษเหรียญจะดีกว่าเนาะ และนี่คืออีเวนต์มินิดาวเด่นที่เข้ามาเพื่อช่วยเสริมประสบการณ์การเล่นเกมหลังปล่อยอัปเดตบ้าน18หากคุณต้องการดูแก้วตีบอและลีกตำนานบ้าน18ใหม่กดที่คลิปเข้าไปรับชมได้เลยครับ